สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาจับผึ้งโพรงกันนะครับ โดยอาจารย์นิดนะครับ ซึ่งเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับ เริ่มมาเลยนะครับ วันนี้เรามาจับผึ้งโพรงป่านะครับ ที่เราเลี้ยงกันไว้โดยที่ไม่ใช่ผึ้งโพรงพันธุ์นะครับ เรื่องของการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ โดยมีวิธีการนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสอบถามในด้านหลังไมค์เลยครับว่าเราจะเอามาเลี้ยงที่บ้านต้องทำยังไงนะครับ อันนี้ไงหลังไงนี้ไงนี้ครับ ครับ
โอ้อันนี้มันไม่มีนั่นนี่ว่า
ครับ อันนี้ก็เป็นผึ้งโพรงป่านะครับเพื่อนๆไฟลมหน่อยไฟลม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 นะครับผึ้งโพรงป่าจริง ๆ เลยนะครับที่เราเลี้ยงแล้วนะครับ โดยตั้งกล่องล่อนะครับ โดยให้เขามาเข้าเองนะครับ วันนี้ผึ้งก็กวนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะสังเกตดูก่อนว่าผึ้งโพรงป่าหลังนี้ มีตัวผึ้งพอสังเกตว่ามีน้ำหวานไหมดูก่อน ถ้ามีน้ำหวานไม่เอานะครับ
นี่
ถ้ามีน้ำหวานแล้วเราต้องจับนะเพื่อนๆเพราะหลังนี้ก็เป็นผึ้งที่ป่าโดยแท้จริงโดยเราตั้งกล่องล่อไว้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่าวิธีการทำอย่างไรนะครับ ต้องมีถุงสองถุงนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆเราต้องลมฟันไว้ตลอดนะครับ เริ่มที่จะจับแล้วนะครับเพื่อนๆโดยเราจะแยกเป็นน้ำหวานแล้วก็เป็นทั้งน้ำหวานนะครับ ทั้งรังนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆเอารังแยกเอารังวางไว้ข้างบนเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวเราจะจับใส่คอนนะครับเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆเราจะเอารังมาวางนี่วางตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเราจะจับใส่คอนนะครับ เพื่อให้เขาอยู่กับเราต่อนะครับเพื่อนๆนี่ครับ จับใส่คอนแบบนี้ครับ กดลงไปหน่อยครับเพื่อนๆนี่ครับ ให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับหลังนี้น้ำหวานดีมากครับเพื่อน แบบนี้ นะครับ
เฮ้ยนี่มันอ๋อเอาตัดตรงๆเฮ้ยไม่ต้องแค่นั้นแหละ
นะครับ นี่คือส่วนของน้ำหวานเลยนะครับเพื่อนๆช่วยเพื่อนๆดูหน่อย นี่
ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มันน้ำหวาน
ใช่ ไปนะครับคือส่วนของน้ำหวานโดยเฉพาะเลยครับเดี๋ยวเราต้องไปคัดแยกอีกว่า เป็นตัวหรือยังนะครับ นะ เดี๋ยวรวมเลย นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งรังนะครับเดี๋ยวรออีกรังหนึ่งนะครับ ซึ่งในการจับผึ้งโพรงก็ ไม่มีปัญหาอะไรเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงนะครับเพื่อนๆ
โอ้โห นี่ก่อน
นะครับเราต้องตัดเอาน้ำหวานอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ ส่วนรังเราจะวางไว้ต่อนะครับ เราเลี้ยงไว้ต่อเลยนะครับอันนี้ จะเข้ามุมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ
โอ้โหก้อนนี้
ก็คือเป็นการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบธรรมชาตินะครับอันนี้ผมตั้งรังล่อไว้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ จะ จับเดือน 5 ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราจับผึ้งโพรงนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จับผึ้งโพรงสดๆมาให้เพื่อนรับชมเลยครับ รังนี้น้ำหวานดีมากนะครับเพื่อน น้ำหวานดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวพอเราจับเสร็จเนี่ยเราก็จะปล่อยเอาไว้ที่นี่ต่อเลยนะครับ ครับ นี่เราจะประกอบรังแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับรังตรงนี้ครับต้องวางชิดนะครับติดคอนด้านบนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้รังเขาหล่นนะครับวางชิดติดคอนไว้เลยนะครับ รังสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะวาง ไม่เป็นไร เลี้ยงแบบนี้นะครับเพื่อนให้ชิดติดคอนแบบนี้นะครับ คอนหมดยังวะ แล้วก็เพื่อนไปชมรังต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยว
คอนที่ผมให้
อาจารย์นิดนะครับที่ จะจับผึ้งวันนี้นะครับก็จะดูน้ำหวานและตัดรังนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ การจับผึ้งนะเพื่อนๆซึ่งหาชมได้ยากแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมและเป็น กำลังใจให้กันนะครับ นี่ก็เก็บสาระความรู้เรื่องการ เลี้ยงผึ้งโพรงนะครับมาฝากให้เพื่อนๆได้ รับชมเลยนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับแต่ ต้องมีการศึกษานะครับ และเรียนรู้นะครับถึงจะมีความเข้าใจนะครับ เพื่อเราจะได้จับผึ้งโพรงได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับ เพื่อนๆก็อย่างน้อยเพื่อนๆก็จะมี น้ำผึ้งไว้รับประทานนะครับแล้วก็ มีน้ำหวานไว้ เดือน 5ไว้รับประทานนะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็จะปลอดภัยนะครับ ในการที่ เราจะเลี้ยงผึ้งนะครับ เราจะเลี้ยงผึ้งนะครับ เปิดฝายกฝาขึ้นครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะวางรังเรียงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตามลำดับเลยนะครับเพื่อนๆนี่เราจับ แบบนี้นะครับ นี่ผมได้คัดรังไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะเอารังเรียงเหมือนเดิมนะครับเพื่อน เรียงแบบนี้นะครับ ทีละรังเลยครับเพื่อนๆ เอารังเรียงเหมือนเดิมเลยนะครับ
อือหืออือหือ อือหือ
เอาไว้ เอารังเรียงแบบนี้เหมือนเดิมนะเพื่อเขาจะได้อยู่กับเรานะครับเพื่อน โดยที่ หนีเลยเพื่อนหนีเลย อยู่กับเราในปีหน้าต่อไปนะครับเพื่อน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเสร็จภารกิจนะครับ เรื่องของการจับผึ้งโพรงวันนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ นี่ครับผมก็ จะปิดฝารังแล้วนะครับ เพื่อให้เขา ได้อยู่ กับเราอีกนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าหรือปีหน้าถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เราก็จะมาจับผึ้งโพรงให้กับเพื่อนๆได้ชมอีกครับ คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ